มาดูมุมมองเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะคะ จะเห็นว่ามีหลายหน่วยงานเลยค่ะ ออกมาหั่นเป้า จี ดี พี ปีนี้อย่างต่อเนื่อง และล่าสุดเลยนะคะ
ค่ะ
ไปดูทาง SCB EIC ค่ะ เช่นกันเลยนะคะ มีการปรับลดประมาณการ จี ดี พี ไทยในปีนี้ปี หกสิบเจ็ด ค่ะ เหลือที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมถึงคาดการณ์เรื่องของดอกเบี้ยด้วยนะคะ คาดว่าทางกนง.นั้นจะลดดอกเบี้ย สอง ครั้งเลยค่ะ ในครึ่งปีแรก และจะประเดิมครั้งแรกคือเมษายนนี้แล้วค่ะ โดยทางดรสมประวินมันประเสริฐ รองผู้จัดการใหญ่ ประธานเจ้าที่บริหาร กลุ่มงาน Economic Intelligence Center หรือว่า อี ไอ ซี และรองผู้จัดการใหญ่ ประธานเจ้าที่บริหาร กลุ่มงานกลยุทธ์องค์กร ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะคะ เปิดเผยค่ะบอกว่า SCB EIC ประเมินเศรษฐกิจโลกในปีนี้นะคะว่ามีแนวโน้มเติบโตที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับปีก่อนค่ะกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ยังคงขยายตัวได้ดีในช่วงต้นปีนี้ รับแรงหนุนจากการค้าโลก อัตราเงินเฟ้อโลกที่ชะลอตัว แต่ยังมีแรงกดดันนะคะจากภาวะดอกเบี้ยสูง ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ปัญหาห่วงโซ่อุปทานจากทะเลแดง และคลองปานามาที่แห้งแล้งค่ะ จึงเป็นที่มาที่ทาง SCB EIC นะคะได้ปรับลดประมาณการเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหลือที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนั้นมองเอาไว้นะคะว่าอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าภาพรวมมีแนวโน้มว่าจะฟื้นตัวต่อเนื่องได้ จากการท่องเที่ยวและภาคบริการที่กลับมาขยายตัว การส่งออกและการลงทุนเอกชนนะคะที่มีแนวโน้มดีขึ้น แรงส่งภาครัฐยังหดตัวต่อเนื่อง กอบกับปัญหาสินค้าคงคลังสะสมสูงจากปีก่อน จะยังไม่สามารถคลี่คลายได้เร็วค่ะ
เศรษฐกิจไทยเหมือนจะดี ทีนี้หลายคนก็พูดกันเยอะแล้วนะครับว่าประเทศไทยมีปัญหาเรื่องโครงสร้าง ไม่ใช่เรื่องโครงสร้างภายในประเทศอย่างเดียวนะครับวันนี้มันมีโครงสร้างนอกประเทศด้วยที่เปลี่ยนไปความท้าทายนอกประเทศมีมาก เราเห็นเรื่อง geopolitics เราเห็นเรื่อง supply chain โลกที่กำลังจะเปลี่ยน ตรงนั้นแหละมันจะมาช่วยทำให้ซ้ำเติมโครงสร้างที่มีอยู่แล้วในประเทศทำให้ปัญหารุนแรงมากขึ้นในประเทศ จึงทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยโตได้ช้าและฟื้นตัวได้ช้ากว่าที่ควรจะเป็น
และจากมุมมองดังกล่าวนะคะ จึงเป็นที่มาของการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทยค่ะ พร้อมทั้งประเมินด้วยนะคะว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.นั้นจะทยอยลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายจากระดับปัจจุบันนะคะที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ภายในครึ่งแรกของปีนี้เลยค่ะ แล้วก็ครั้งแรกนะคะคือที่ประชุมเดือนเมษายน แล้วก็จะลดอีกครั้งก็คือเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
เป็นการประเมินมุมมองเศรษฐกิจรอบด้านมาฝากกันนะคะ